อืม
ล่าสุดหมาดๆเลยนะฮะ กับสัญญะอีกหนึ่งอย่างที่เป็น Talk of the Town ไปหลายวันเลยทีเดียว
อือฮึ
นั่นคือกีกี้
<laughs> โอเค
กีกี้
เออ
ที่ที่ที่เราก็เห็นเป็นตัวเป็นตัวลูกกระจอกในหนังเรื่องมดแดงนี่แหละ
เออครับ อ่า ใช่จริงๆผมว่านี่เรื่องนี้มีประเด็นที่น่าสนใจตอนที่เราได้รับข้อมูลตรงนี้มาว่าเฮ้ยสัญญะบางอย่าง
อืม
เหมือนที่อาจารย์ต่อได้บอกในแต่ละยุคสมัยการตีความมันจะมีการแปลเปลี่ยนไปอย่างยุคเราอย่างตอนที่พูดกีกี้อ่ะกีกี้กีกี้อย่างเงี้ยเราก็โอเคเรารู้แล้วเขาเขาพยายามจะสื่อว่านี่คือเหล่าลูกสมุนของตัว่
อืม ใช
ในแก๊งขบวนการเซนไตต่างๆนี่ที่แบบดูแบบไม่ค่อยได้มีอะไรบทบาทหรือถ้าพูดง่ายๆคือถ้ามองในแง่ของเชิงสติปัญญาเนี่ยก็จะแบบไม่ได้ทำเออไม่ได้ทำอะไรที่แบบ
โง่อะ โง่
มาเพื่อตาย
มีใช่มาเพื่อเพื่อแค่แบบ
ใช่ โดนสับทีนึงตายแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ มาด้วยด้วยบทบาทเดียวอะไรเงี้ยแต่พอ
ครับ
รัฐมนตรีคนหนึ่งหยิบยกขึ้นมาว่าเฮ้ยคุณมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงเพราะคำคำนี้เนี่ย ในแง่ของบริบทปัจจุบันมันแปลว่าอวัยวะเพศหญิง
อืม
แล้วคุณมาพูดอย่างนี้กับสสหรือรัฐมนตรีที่เป็นคุณผู้หญิงเนี่ย
อืม
อืม
เฮ้ยมันเป็นการดูหมิ่นดูแคลนเหยียดเพศหรือเปล่า
อ่าเป็นเหยียดเพศไปอีก
ซึ่ง ในทีแรกเราก็แบบงงว่าเฮ้ยลักษณะการพูดหรือบริบทของคำนี้มันแปลไปตรงนั้นได้ไงแต่พอเรา
อ๋อ
search ดูด้านนี้อ๋อมันมีคำ ที่ใช้ในลักษณะเดียวกันคำว่ากีอย่างเงี้ย
อืม
เอาจริงๆมันอาจจะเกิดจากการที่หากเราดูตรงแป้นพิมพ์อ่ะหอหีบกับกอไก่มันติ
อ่า
อา
ดกันในหลายครั้งอาจจะเป็นการพิมพ์มาจากอย่างนี้หรือเปล่า
ก็คงงั้น
อืมแล้วแล้วพอพอถูกใช้ซ้ำๆถูกพูดถึงซ้ำๆคนกลุ่มหนึ่งก็จะเข้าใจว่าคำว่ากีหรือกีกี้จะหมายถึงอวัยวะเพศหญิง
อืม
อื
เหมือนกันซึ่ง
ม
ยุคสมัยมันคนละยุคกันนะครับ
อืม
ย้อนกลับไปสามสิบปีก่อนคนที่ดูขบวนการเซนไตก็จะไม่มองว่ากีกี้คืออวัยวะผู้หญิงอ่ะ
ไม่ใช่หรอกมันก็เป็น
ใช่
ก็เป็นตัวโกงอะแหละ
ใช่
ที่ชอบมาจับเด็กไปเรียกค่าไถ่แล้วพระเอกต้องไปช่วยก็แค่นั้นเอง
ใช่ ใช่แต่พอมองพูดถึงทุกวันนี้บางบางกลุ่มบางสังคมอาจจะไม่รู้จักกีกี้เราแล้วก็ได้พี่
ก็มันไม่มีแล้วไง
ใช่คือผมรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งคำเดียวกันหรือสัญลักษณ์เดียวกันแต่พอบริบทเปลี่ยนไปคำก็เปลี่ยนอันนี้อาจจะต้องถามอาจารย์ต่อว่า
อืม อาจารย์อาจารย์มองไง
ยังไง
ก็อย่างที่บอกครับคือเรื่องของสัญญาความหมายครับมันขึ้นกับเรื่องเวลา
อืม
เรื่อง background เรื่องวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไปใช่ไหมครับก็คืออย่างพวกเราเนี่ยรุ่นใกล้ๆกันเนาะ <laughs> ใช่ไหม
ครับ ก็ใกล้
ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ถือว่าใกล้
ๆๆครับ ๆ ๆ
เราเข้าใจ เลยว่ากีกี้แต่สมมติอย่างลูกศิษย์ผมก็น่าจะแบบ Gen Z อะไรเงี้ยเนาะ
อืม
มีมีสิทธิ์อย่างมากที่เขาจะไม่เข้าใจนะว่ากีกี้คืออะไร
ใช่อย่างรุ่นลูกผมนี่ก็ไม่
อืม
เออเขาไม่รู้หรอกแต่เขาจะรู้ว่ากีคืออะไร
ไม่รู้จักมดแดงนะ
อ่า
อ่าเพราะว่าคืออย่างที่บอกนะมันก็คือเป็นมันจะมีหลังๆมันจะมีพวกคำที่ชอบพิมพ์ผิดแล้วกลายเป็นคำที่ใช้ไปเลยเช่นเบยอ่ะคำว่าเลยเป็นเบยอะไรเงี้ยใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันมันก็หอหีบเป็นกอไก่อะไรเงี้ยใช่ไหม
เออ อา